หน้าไม่ได้ ยกอกยก หนึ่ง
สวัสดีครับ พบกันทุกวันศุกร์เช่นเคยกับโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์วันนี้ท่านผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 151 ได้มอบ อุปกรณ์ทางการเกษตรให้กับทางโครงการทหารพันธุ์ดีครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราไปพัฒนาอะไรกันบ้าง ไปครับ